คำสอนของมารดา เมื่อใกล้วันบวชเต็มที แม่จึงได้เรียกลูกมานั่งต่อหน้า และหยิบยกเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นมาสอนลูกด้วยความเป็นห่วงว่า นี่ลูก ให้มานั่งนี่ฟัง นี่แม่จะพูดอะไรให้ฟัง นี่ลูกคนนี้ แม่ไม่มีที่ต้องติ ไม่ว่าอะไรอะไร แม่ตายใจได้หมดทุกอย่างเลย หน้าที่การงานอะไร การประพฤติอะไรนี้ แม่เห็นลูกเป็นที่หนึ่งเลย ในลูกทั้งหลายแม่ตายใจ พ่อก็ตายใจ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง แม่ไม่มีวิตกวิจารแล้ว แต่ที่แม่หนักใจที่สุดคือ การนอนของลูกนะ การนอนของลูกนี่ เหมือนตายเชียวนะ พี่ชายเขา เวลาบอกแม่ ตื่นเช้าแล้ววันพรุ่งนี้ให้ปลุกหน่อยนะ จะไปนู้นแต่เช้า แล้วก็เข้านอน บางทียังไม่ได้ปลุกเขาไปแล้ว ส่วนลูกนี้ ว่าแม่ปลุกหน่อยนะ วันพรุ่งนี้เช้าจะไปไหนแต่เช้า แล้วเป็นตายเลย ไม่มีคราวไหนที่จะลุกขึ้นด้วยตัวเอง นี่ล่ะ ที่แม่หนักใจมากที่สุด กลัวจะไปขายหน้า เวลาบวชแล้วยังนอนหลับครอกๆอยู่ เพื่อนไปบิณฑบาตกลับมาแล้ว มาปลุกฉันจังหัน โอ้แม่นี่ ให้ตายซะดีกว่านะ อย่าให้ได้ยินนะลูกนะ นี่ล่ะ ที่แม่วิตกมากที่สุด นอกนั้น แม่ไม่มีอะไรเลยล่ะ วิตกการนอนของลูกเหมือนตายนะลูกนะ ให้ตั้งตัวใหม่นะ ท่านฟังคำสอนของแม่ตั้งแต่ต้นจนตลอด ภายนอกอาจดูเหมือนเพียงแค่การรับฟังไว้เฉยๆ แต่ความเป็นจริงแล้ว ท่านแอบเก็บคำสอน ระคนความห่วงใยของแม่ครานี้ ฝังแนบแน่น จดจารึกไว้ภายในจิตใจอย่างเงียบๆ และด้วยความห่วงใยนี้เอง ได้เปลี่ยนอุปนิสัยการนอนของท่าน อย่างเด็ดขาด ทำให้ท่านประสบความสำเร็จในการศึกษาและปฏิบัติธรรม ในลำดับต่อมา
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।
วันบวช หลวงตาบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณวัดโยธานิมิตร บ้านหนองขอนกว้าง ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ในวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเจ็ดปีจอ ตรงกับวันอังคารที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระอุปัชฌาย์ของท่านคือ ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ จูมพันธุโล วัดโพธิสมภร อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี
शरणं गच्छामि।